มายังมามาถึงยังมาครบยังมาครบยังมาครบยัง
พร้อมมีพร้อมใครยังไม่ถึงบ้าง
ไม่มีครบหมดแล้วผมอยู่ท้าย
ชัวร์ปะครบหมดแล้วใช่ปะปะนั้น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 ตรงไปเลยตรงไปเลยปะมันอยู่ไหนมันอยู่ตรงมันอยู่อาเทนาเหรอ
ด้านซ้ายด้านฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
อ๋อมันอยู่ซ้ายใช่ปะ เดี๋ยวให้พี่ โอเคชนเลยชนชนเลยนะชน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 
ปั๊มตรงซ้ายเลยคอมมูเลยตรงคอมมู
อาเธอร์อาเธอร์อาเธอร์ เธอฝั่งพี่เธอ เธอฟังพี่นะชนไปไปทะลุไปฝั่งมันทะลุไปฝั่งมัน ทะลุไปฝั่งมันไปจอดฝั่งมันไปจอดฝั่งมันจอดฝั่งมัน
สวยได้เพื่อนสวย
เฟอร์เหลืองไม่ใช่พวกพวกพวกมันนะ
ทะลุไปทะลุไปทะลุไปทะลุ
ไปทะลุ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 ไป
สวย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 
เฮ้ยใครระเบิดไปดูหน่อยตัวปืนไปดูหน่อย
ไม่มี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 
ไม่มีไม่มีไม่มีอย่าลงมาข้างล่างอย่าลงมาข้างล่างนะ
ลงเลยฝั่งลงเลยฝั่งลงเลยอาเธอร์ลงเลย
ลงดิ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 จอดดิจอดดิลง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 ลงลงลงจอดลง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  ลงดิลงดิลงลงไป
ในวอเยอะเกินในวอเยอะเกินในวอเยอะเกิน
ลงลง
ลงนี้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 ลง
ลงลงปืนบนเข่าเยอะปืนบนเข่าเยอะจับปืนนี้ปืนปืนกลุ่มใหญ่มา
บ้านเราเฟอร์โคเมียมลงหลังบ้านเราเฟอร์เฟอร์เฟอร์
ไอ้เฟอร์เหลืองเฟอร์เหลืองมึงเห็นปะ
แตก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 เยอะแตกเยอะเฟอร์เฟอร์หลังบ้านเราแตกเยอะ
เดี๋ยวมาเล่นปืนหลังบ้านก่อนอย่าเพิ่งเล่นบนเขาเดี๋ยวลูก
เฮ้ยปืนเยอะมึงไปกินตรงกลาง
แตกของยา
มึงไปกินตรงกลางไปกินตรงกลางปืนมันเยอะ
ปืนมันเยอะนะปืนมันเยอะนะ
กูทำเหี้ยอะไรกูแตกไอ้ควาย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
หลังบ้านมันนะหลัง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มึงเล่นเยอะไปมึงเล่นเยอะไปกูจับเองไอ้เฟอร์มึงเล่นเยอะไปมึงเล่นเยอะไป
ไปไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปยิงช่วยเพื่อน กูมาหลังบ้านมาแล้วนะกูมาหลังบ้านมาแล้วนะ
ยีพีหน่อยขอยีพีหลังบ้านแล้วหน่อยขอยี
กูมาหลังบ้านมา
หลังบ้านมาหลังบ้านมาหน่อยปืนเยอะมันจะไม่เอาให้
หลังบ้านมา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 หลังบ้านมาหรือว่าเรา
ไอ้ปืนหลังบ้านเรา
ตายแล้วพูดเล่นงานกัน
ตายไหมเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายเข้าไปเล่นน้องเข้าไปเล่นเข้าไปเล่น
โอเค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 
ไปหลังบ้านเราอาเธอร์ไปหลังบ้านเรา
เหี้ยแก๊งกลางจะไปไหนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
มานี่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 เอาศพมานี่ที่ไปเล่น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 
เอ้บ้านเราดิ เยอะบ้านเราปืนเยอะ เราบ้านเราบอส เอาบ้านเรา
เจเป็นไงบ้างเจเจเป็นไงบ้างตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เราคือเราไปเราคือเราไปไล่เอาตัวรอบนอกเลยป่ะเหมือนเราจะคือแล้วนะ
บนรถเยอะมันอยู่บนรถเยอะนะ
มันอยู่บนรถเยอะ
เราบ้านเราปืนเยอะนะบ้านเราบ้านเรานะบ้านเราบ้านเรา
บ้านเราไปไปช่วยบ้านเราใช่ไหม
เราบ้านเราเฟอร์เฟอร์มันมาที่สตักเต็มเลยหลังบ้านเราบ้านเรา
ตรงนะตรงนะตรงนะ
มาดิมาดิ
มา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 เล่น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 
มาดิบ้านเราบ้านเราโดนมาดิ มาดิมาดิมาดิบ้านเราบ้านเรา บ้านเราบ้านเราตรงเลยปั๊มอีกเลยปั๊มอีกเลยปั๊มอีกเรือสามคันสามคันสามคันเทสแลกแล้วก็รถเฟอร์เฟอร์หลังบ้านเฟอร์หลังบ้าน มันจะหนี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 อยู่นี่หมดเลยปืนอ่ะ
มันจะหนี
มานี่มันจะหนีไทยคานอะไรเต็มเลย
คนเดียวคนเดียวพอคนเดียวพอมันมันล็อกรถปะดูรถมันดิล็อกปะ สวยตายปะ
มันหนีละ
มันไหวปะ
แล้วมันหลุดไป
เพื่อนออกบนเขาบนเขาบนเขา
บนเขานะบนเขานะ
เขาไหนเขาไหนเขาไหน
หลังไฟมันหลังไฟมัน
อะไรนะพี่
มันมันเอาเพื่อนออกสองคนมา
ตรงไหนตรงไหนตามเพื่อนดิ
หลังหลังไฟเขาหลังไฟเราหลังไฟมันหลังไฟมัน
อยู่ปืนมันอยู่ใต้สะพานหลุยสามคันนะ
ยังไม่ทำเหี้ยอะไรกลืนแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย กลืนโคตรง่ายเลยไอ้เหี้ยกูยังไม่ทำอะไรเลย โอ้โห
บอสอยู่กับผมไหมบอส
ตอสเป็นไงบ้างตอส
มามาสะพานหลุยสะพานหลุยสะพานหลุย
แล้วอยู่มันตายมันตายหนึ่งมันตายหนึ่ง
คุกเลยมันหน้าคุก
เดี๋ยวไปเอาศพก่อน
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
ตามไปเอาศพตามไปเอาศพนะไปเอาศพที่ทิ้งนะ
ตรงข้ามแบบโรงพยาบาลบ้านเลยพี่ขึ้นเขามาเลย
เลยพี่เลยมาหน้าคุกแล้วมันมันเอาไทยคานมันช่วยเพื่อน
กูยังไม่ทำอะไรเลยคนดู
มันช่วยเพื่อน
ขึ้นเขามาขึ้นเขามาพี่ขึ้นเขามารถ
พี่ชอนปล่อยเลยพี่ชอนปล่อยเลยพี่ชอนปล่อยเลยกลับมาพี่ชอนกลับมากลับมาพี่ชอนกลับมา เดี๋ยวพี่ไปรอโรงพยาบาลเลยก็ได้พี่ชอน
เออตรงเขาตรงเขาบ้านประมูลแล้วเขาบ้านประมูลแล้วพี่ อยู่
ทำไมมันกลืนง่ายจังวะพวกมึงอะ
ตอนทันปะ
พี่ยอนมีศพไปเอ็มมีศพแล้วอ่ะพี่ยอน
พี่ไปเอาเองเดี๋ยวพี่ไปเอา
เอ็มเอ็มฟังให้อยู่เอ็มฟังให้อยู่
เจสอยู่ไหนเจสอยู่ไหน เจสอยู่ไหน
กลับไปบ้านกลับไปบ้าน
โอเคไปบ้านเจบ้านนะเจบ้านนะ
ไฟอย่าง
มันมีมันมีไทคานดำแล้วก็มีเฟอร์เฟอร์เหลือบเหลือบ
ไทคานไทคานดำพี่ยิงมันแตกมันเทสแลกมารับ
แล้วก็
ไปไหนแล้วไทคานดำอ่ะไทคานดำ
ไม่ไม่หลุดหลุดหลุดหมดเลยมันรอดไปสามคันปืนสี่หมดเลยนะแล้วก็เทสแลกรอด
มันจอดทิ้งไว้แล้วเทสแลกมารับ
เฮ้ยศพกูหายว่าศพกูหายว่าเอาไงอ่ะ
มันไปเอา
ติเกตติเกต
ไม่ได้ผมขับไปก่อนนะ
เออขับออกไปเลย
อ่ะแจ็คอ่ะ
ไม่มีกล่องซ่อม
แจ็คไปไหนวะแจ็คไปแล้วอ่ะ
กล่องซ่อมเอาที่กูใครมีกล่องซ่อมไหม
เอ็ม พี ยังไม่หายเลยคุณดู เอ็ม พี ยังไม่หายเลยไฟจบแล้วกลืนไวจัด ที่เชี่ยกูเอาศพไปทิ้งแค่คนเดียวเอง ฮัลโหลแจ็คอ่ะแจ็คไปกับใครอ่ะ
แล้วอ่ะมึงห่อแล้ว
กลับไปดูตามถนน
ไอ้ไอ้รถไอ้รถคันนี้มัน
มันมีมันมีรถหลุดปะ
ไอ้
ใครศพหล่นอ่ะพี่ใครศพหล่นอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
แจ็คอ่ะแจ็คแจ็คไปกับใครอ่ะเฮ้ยทำไม
ไม่ใช่บ้านเราถึงว่า
ทองวะหัวสีทองวะพี่หัวสีทอง
ตรงไหนตรงไหนหัวทองเออมั้งมั้งใช่มั้งตรงไหน
ตรงตรงผมมัดข้างหลังบ้าน
อันนี้อันนี้
เออใช่ใช่ใช่ตรงไหนไหน
หลุดอยู่ตรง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 
มีรถใครมีรถไหมมีรถไหม
มันมีรถหลุดเหลืองป่ะ
ขึ้นรถ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ใช่รถหลุดเหรอ
ที่ที่จุดจุดเหลืองยืนอยู่ปะ
ใช่อยู่ไหนอยู่ไหน
เขายืนอยู่หลังบ้านเราอ่ะ
ฮัลโหลพี่มีมีใครหาศพเพื่อนบ้างเมื่อกี้มันมันอุ้มศพเพื่อนออกแล้วมันตายตรงเขาตรงข้ามแลบอ่ะพี่
เอสเอสมันหยิบศพไปแล้วเหรอที่เรากักไว้อ่ะ
ไม่รู้ว่ะเอ็มไม่รู้เลยมันศพหายอ่ะอยู่ๆศพก็หายอ่ะ
ฮะ
พี่เกต
หายติ๊กเก็ตเลย
มันรถมันหลุดหลายคันบอกเพื่อนมาเอาหน่อยได้ไหมเฟอร์เฟอร์เหลืองคันนี้ก็หลุดแต่ว่าผมจะขับ
ไหนอยู่ไหนศพเหลืองอยู่เหลือง
แล้วก็เทอริโมคันนี้ก็หลุดแล้วก็คันนู้นก็หลุด
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงฟังนะมันมีรถหลุดเต็มเลยมีเฟอร์มีมีเฟอร์หลุดหลุด
มามามามีรถอะไรบ้างพี่
มีเฟอร์มีทอทอนิโมสามมามา
ดูไหนพี่
เนี่ยอยู่ที่ที่ไฟครับที่ไฟที่ไฟที่ไฟมา
ไอ้คันนั้นรถผมไอ้คันนั่งอ่ะไอ้คันนี้รถผมคันนี้รถผม
อยู่ไหน
คันนี้รถผมพี่มาพี่มาพี่มา
มึงขับมาบ้านได้ปะ
คันนี้ก็หลุดคันนี้ก็หลุด
ได้ศพแล้วจะต่อไปไปบ้านแล้วก็ห่อที่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาเอาเทอร์นิโมสามคันหนึ่ง
อ่ะแล้วก็คันนู้นก็หลุดเดี๋ยวนะ
นี่มีรถขับแล้วเว้ย
มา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 เทอร์นิโมสามได้แล้วได้ เจ อาร์ มาแล้วหนึ่งคัน
พี่แจ็คด้วยเอาให้แจ็คด้วย
มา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 
พี่เกตให้ห่อตอนไหน
แจ็คมาแจ็คมาแจ็คมารถ
มันกูเจอมันกูเจอมันรถกบขาวรถกบขาว
ไหนแจ็คอยู่ไหน
อยู่เก็บมันเก็บมัน
คันไหนหลุดพี่
คันคันสีนี่ไงคันสีดำนี่คันนี้คันนี้คันนี้
คันสีดำมึงมึงถ่ายด้วยนะ
คันสีดำคันสีดำ
ไอ้ตรงบ้าน
แจ็คแจ็คแจ็ค
บ้านบ้านอะไรวะตรงตรงเก็บไม้อะ
แจ็คขับไหม
ตรง
ขับอยากแจ็คขับอยากมา
เดี๋ยวห่อสักสี่สิบเนี่ยห่อสี่หกก็ได้
ได้ได้ครับเดี๋ยวบอกให้น้อง
เฮ้ยเฮ้ยอีกนาทีหนึ่งห่อนะอีกนาทีหนึ่งห่อนะสี่หกนะห่อสี่หกนะ
ยังห่อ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 เลย
เออ
ขับเฟอร์เหลืองไปอ่ะ
ห่อสี่หกนะอย่าเพิ่งรีบห่อนะเฮ้ย
ไอ้สี่หกมึงมึงแยกห่อก็ได้ไม่ต้องไปห่อบ้านแยกไหนห่อไหนก็ได้
แยกเลยแยกเลย
รอแล้วครับรอห่อแล้วครับ
มีถุงห่อป่ะพี่มีนะ
เข่าไม้เข่าไม้เข่าไม้
พี่มีในรถในรถเดี๋ยวพี่เอา
มาศพ
ป้าศพ
พี่ก็ได้พี่เรียกอะไร
ไอ้น่าจะเป็นพี่ยงนะพี่
เล ขหนึ่งหนึ่งสามสาม
ปืน สี่ เอ็ม เค ทู อ่ะ
ไม่ไม่ไอยกมันรอดกูได้ยินเสียงอยู่
ห่อได้เลยนะห่อได้เลยนะสี่หกนะห่อเลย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 ห่อดิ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 
ตรงผม มันคอแดงอ่ะใครอ่ะมีใครมีใครมาป้าปืนสี่น่ะ
ไปเรียนมาเยอะนะเว้ยใครที่คิดว่าจะชนะกูได้อะไปเรียนมานะเว้ยมึงไปเรียนมาให้หมดเลยนะเว้ย
แจ็ค
แล้วมึงจำไว้ด้วยว่ามึงไม่มีทางชนะกูไอ้เหี้ยแก๊งกระจอก
ยังไม่ถึงสองนาทีเลยนะ
กูจะบอกให้นะมึงไปเรียนมาให้หมดด้วยไอ้พวกที่มึงเรียนมาโดนกูตบมาหมดแล้วด้วยไอ้เหี้ยกระจอก
รถกบรถกบสีขาวมันแตกสองอย่าง
นี้แล้วมันเอ๋อตอนไหนอะ
ใกล้ถึง
ไหนอยู่ไหนเจ
ลงล่างแล้วมันลงไม้แล้วมันลงไม้แล้ว
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวดึงให้ก็ได้พี่
ต่อต่อปืนปืนบอกสี่อ่ะพี่ขอขอได้ปะ ไอ้แล้วตัวในบ้านอ่ะอุ้มยังตัวในบ้านอ่ะ ตัวในบ้านอุ้มยัง
ลงลงไปลงไปข้างล่างเส้นล่าง
แจ็คแจ็คพาพี่ไปในบ้านหน่อยดิ
ไม่ไม่กูยังไม่ได้ไป
เฮ้ยตำรวจอยู่ผมสองคันนะพี่
ไปพี่พี่ดูในบ้านหน่อยว่ามันมีตัวนึง ที่ยังไม่ห่อที่มันมาหลุด
แต่สองวะ
พี่กิมหายไปไหนวะ
ช่วยตัดให้ได้ไหมพี่ช่วยตัดให้หน่อยได้ปะ
เฮ้ยดักดักลงมาทะเลทรายให้วันนี้ดักลงมาทะเลทรายดิดักลงมาทะเลทรายดิ
ผมช่วยเลย
ออกมาแล้วกูออกมาแล้วกู
กำลังกำลังไปหน้าโรงพยาบาล
ไอ้ตัวไหน
คือรถคือรถเร็ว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 
ฮะ
ใครใครที่บอกศพไอ้เขือไม่มีใครเอานะข้างบนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเอาเองเดี๋ยวพี่เอาเอง
บนอ่ะเออ
เดี๋ยวตัวนี้ทิ้งไว้บ้าน
เพราะเวลามันนานแล้วนะข้างบนอ่ะ
เออมันถึงไม่ไม่ถึงยี่สิบนาทีหรอกเชื่อพี่
เมื่อกี้เล่นไฟไม่ถึงผมลงไปผมยังไม่ทำ
ไฟไม่ถึงสองนาทีพี่
กูกูยังไม่ยิงใครเลยภูมิ
เมื่อกี้ผม
ไอ้เหี้ย เอ้าไหนอะ ไม่เห็นน่ะ ไอ้ไหนไหนศพศพปืนบอกสี่อยู่ไหนอะ
ข้างบนข้างบนพี่ชั้นสาม
อ๋อบนนะ
ในวอลบอกอะ
อันนี้ตัวปืนมีใครเอาปะ
ไอ้นี่
รอ นี่
เราศพไปไหนตัวนี้ หาย ตกใต้บ้านปะ
ในมือในมือ
อันนี้ก็อยู่นี่ มันตกมันตกใต้บ้านเลยบ้านบักไป
ใช่ใช่
ไป ซ่อมซ่อมรถก่อนไหมประตูรถ
มามามาขับ
ห่อลำนึงพี่ห่อตามลำนึงพี่
แต่กูขับชิวไว้แต่กูขับชิวไหว
เส้นหลักเยอะนะมึงฉีกพวกขึ้นเขาไปดีจีอะไร
เฟิร์พี่
พี่พี่มาแล้วบอกนะผมรอ
พี่มีพี่มีเมฆมาเมฆเมฆ